ที่คุณอัจฉริยะหรือหลายหลายคนพูดเรื่องมีเลือดที่เสื้อกระติกใช่ไหมคะถ้าจำได้
ค่ะค่ะ
มันก็เหลือผ้าชิ้นนี้แหละว่าผ้าจริงผ้าปลอมก็ทุกคนก็บอกผ้าปลอม แต่พอคลี่ออกมาเท่านั้นนะคะ มันคือเลือดเป็นหย่อมๆคุณบุ๋มนึกตามนะ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
เลือดเป็นหย่อมๆถ้าผ้าเนี่ยมันตกน้ำหมายความว่าถ้าคนมันอยู่ในน้ำแล้วมีแผล
ค่ะ
เลือดมันจะกระจายในน้ำมันจะไม่ติดผ้าที่เสื้อหรืออะไรเป็นหย่อมๆค่ะ
ค่ะ มันจะติด
มากไปกว่านั้น
มันจะติดกระจายกระจายใช่ไหมคะเหมือนผ้าโดนย้อมสีแล้วอ่อนๆอย่างนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่
อ่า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  ค่ะ
ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมันมีลิ่มเลือดค่ะ
หา
นะเอาแค่นี้ มันมีลิ่มเลือดเห็นไหมคุณบุ๋มยังฟังออกเลยใช่ไหมคะ
ขนลุก ถ้ามีลิ่มเลือดแสดงว่าหนึ่งคือแผลต้องใหญ่สอง
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เลือดออกมาเยอะสาม เลือดต้องออกมาก่อนที่จะตกไปในน้ำ
เอาเป็นว่า เลือดจะแข็งได้ต้องออกจากร่างกายของสิ่งมีชีวิตค่ะ
อืม
อันที่สำคัญสุด
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเลือดที่มาเท เอาว่าอย่างนี้แล้วกันนะส่วนจะใหญ่จะไม่ใหญ่นั่นคืออยู่ที่ปริมาณ
อ๋อ คือเลือดที่สมมุติว่าถ้าเกิดหลายคนบอกอุ้ยเอาเลือดมาเทที่หลังหรือเปล่าใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ่า ก็จะเป็นเลือดที่เทลงไปแล้วมันจะไม่แข็งตัวแบบที่เป็นลิ่มเลือดที่ค้างอยู่ อย่างนั้น
ใช่ค่ะคือมันเพราะว่าการคลอดภาษาแพทย์นะคะภาษาทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเลือดจะแข็งตัวเนี่ยมันจะต้องเป็นเลือดที่ไหลออกจากร่างกายมนุษย์ค่ะ
ค่ะ ใช่
ถ้าเลือดเราไปใส่ในหลอดเนี่ยมันก็จะมีสองอย่างใส่สารกันคลอดกับพอใส่ไปแล้วมันคลอดแล้ว
อืม โอ้ confirm แค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์คะว่าเป็นผ้าของน้องแตงโม
อ๋อยัง confirm ไม่ได้เลยค่ะ
อืม
ถ้ามีลักษณะคล้ายแต่บอกได้ว่า มีเลือดเพราะว่าในที่สุดแล้ว ทีมสถาบันนักนิติที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย ได้ใช้น้ำยาทดสอบแล้วว่าเป็นเลือดก็รอตรวจต่อรอ
อืม
DNA ในอาทิตย์นี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันถ้า DNA มันออกมา ใช่มันก็จะเป็นประเด็น เต็มตามมาเป็นลำดับถ้าไม่ใช่ก็จบค่ะเพราะยังมีอีกหลายเรื่องซึ่งอย่าเพิ่งเปิดเป็นประเด็นเพราะว่าไม่อยากให้เป็นข่าวอยากให้
อืม
มันมีความชัดเจนเรื่อง DNA แล้วมันบนภาพมันมีอย่างอื่นอีกหลายอย่างค่ะ
แต่เท่าที่ดูคือต้องเป็นเลือดของมนุษย์ถูกต้องไหมคะคุณหมอ
บอกได้ว่าเป็นเลือดมนุษย์อาจจะเป็นสัตว์ก็ได้ค่ะแต่ว่าเป็นเลือดถ้าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมว่างั้นเถอะ
อืม
รอ DNA ค่ะก็เขาได้ทราบว่าเขาห้องปฏิบัติการไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วค่ะ
ค่ะ ทีนี้จะใช้เวลาอีกประมาณเท่าไหร่คะเราถึงจะรู้คำตอบเรื่องนี้ค่ะ
ไอ้ตรงนี้ต้องถามสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะทราบมาคร่าวๆว่าก็คงจะเป็นคือถ้าเราดูตามหลักนะเพราะเนื่องจาก
ค่ะ
สถาบันที่หมอเคยเป็นผู้บริหาร
ค่ะ
วันเดียวมันก็ออกได้ประมาณนั้นนะคะ
ถ้าจะเอาจริง
2 วันก็ออกได้ก็แล้วแต่เพราะว่าเลือดที่ผ้าเนี่ยเยอะมากค่ะ
โหเยอะเลยเหรอคะ
เยอะค่ะ
แต่เรามี DNA คุณแตงโมอยู่แล้วถูกต้องไหมคะจากการชันสูตร
มีค่ะมีอยู่แล้วค่ะของสถาบันมีอยู่แล้วค่ะ
ก็เปรียบเทียบ
มนุษย์ที่เสียชีวิตไป กว่าจะพบศพ
ค่ะ
2 วันเนี่ย สิ่งที่เราคิดว่ามันคือเลือดเนี่ย มันอาจจะเป็นของเหลวเน่าๆก็ได้ค่ะ เพราะเลือดเนี่ยมันไม่ออกมาแล้ว
อ๋อ ค่ะ
คือหลังจากพอคือเรียกได้ว่าพอเราตายปุ๊บเนี่ยระบบไหลเวียนโลหิตมันจะหยุดค่ะ
ค่ะ
เลือดทั้งในตัวทั้งไหนมันก็ไม่ไปไหนแล้วอะค่ะหรือถ้ามันมีแผลออกมันก็คงออกไปเกลี้ยงแล้วประมาณอย่างนั้น วันนั้นก็ไม่ทำไม่มีอะไรอีกแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเรียกว่าเลือดอาจไม่ใช่เลือด
อาจจะเป็นของเหลวที่สีเข้มๆอาจจะ
ครับ ค่ะ แต่
สิ่งที่เหลืออยู่เนี่ย
แล้วที่ประเด็นที่สำคัญคือเราไม่เห็นมันแต่ว่ามาย้อนดูที่ศพเนี่ยอยากจะบอกนะคะว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หลักการเนี่ยมันจะต้องทำงานคู่กันค่ะ แล้วก็ให้หลักฐานเป็นตัวนำแต่ต้องรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเคสนี้ ตัว แตงโมเนี่ย เป็นศพที่มีประเด็นว่าแผลเนี่ยเกิดจากอะไรบ้าง ซึ่งในแผลเกิดจากอะไรบ้างเนี่ยอย่างที่บอกมันแยกเป็น3กลุ่ม
ค่ะ
ใช่ไหมคะกลุ่มแรกก็จะเป็นแผลใหญ่นะคะซึ่งแผลใหญ่อันเนี้ย
ค่ะ
ในเบื้องต้นขอบเรียบกริบตามรูปภาพก็ขอบเรียบกริบแต่ในการผ่าครั้งที่2ไม่เห็นแล้วมันเย็บแล้ว
ค่ะ อืม
แต่แผลอันที่2เนี่ยคือแผลก้างปลาเป็นแผลถลอกตื้นเป็นแนวขนานขนานด้านหลังขาทั้งสองข้าง และแผลกลุ่มที่3ก็จะเป็นรอยช้ำเป็นแผลนู่นนี่เยอะไปหมดซึ่งสำหรับหมอแล้วเนี่ยตอบไม่ได้เนื่องจากมันผ่านการผ่าพิสูจน์มาจากครั้งที่1เราก็ต้องเอามานั่งดูว่า อะไรตอบได้อะไรตอบไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำให้เลือดเนี่ยมันไปมีความหมายกับแผลใหญ่ค่ะ คือถ้าเราดูตามแผลกลุ่มนี้แล้วเนี่ยการพบ
อ๋อ
เลือดในที่ไหนก็ตามเนี่ยมันจะต้องเอามาตีโจทย์คู่กับตีประเด็นคู่กันกับแผลใหญ่แต่เผอิญ
อ๋อ
ข้อมูลที่ผ่านสื่อมาเนี่ยก็คือเรือก็ไม่พบเลือดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เสื้อผ้าก็ไม่พบเลือดไปพบที่เสื้อกระติกอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ DNA เป็นแตงโมแต่ว่าพอมาครั้งนี้ผ้ามันมีเลือดตรงนี้จึงสำคัญกว่าที่จะไปพูดเรื่องเลือดออกปากออกแผลอะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าเนี่ยนะคะวันนี้ก็คือต้องรวบรวมนะคะแล้วก็รอค่ะว่าวัตถุพยานจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือไม่นะคะแต่ที่สำคัญต้องอดใจรอแต่ในส่วนของผ้าเมื่อพิสูจน์ได้แล้วว่าเป็นหลักฐานถ้าเป็นหลักฐานจริงทางอัยการสามารถนำเข้าไปในการพิสูจน์คดีได้ใช่ไหมคะ
อัยการสามารถนำเข้าไปได้ไหมตอบไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่า ไม่รู้ข้อจำกัดทางกฎหมาย เพราะ มันมีหนังสือตอบมาแล้วจากอัยการสูงสุดอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า DSI เนี่ยเขาถือเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่สอบสวนอยู่ และเขาก็กำลังดูประเด็นที่มีคนไปร้องต่อ DSI แล้วก็ถ้าหลักฐานตัวนี้คือขณะนี้ DSI เป็นคนดูแลผ้าชิ้นนี้ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้น DSI จะเป็นคนที่ตอบ เพราะว่า เราขอรอ DNA เพราะนอกจาก DNA แล้วยังมีสิ่งอื่นที่บอกได้จากผ้าชิ้นนี้นะมันมีคราบทรายมีคราบมีอะไรหลายๆอย่างซึ่งมันเป็นเขาเรียกหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ
โอ้ก็คงต้องอดใจรอกันต่อไปค่ะคุณหมอคะในส่วนของการให้ความสำคัญดังนั้นให้ความรู้กัน1
ใช่ค่ะ
นาทีสุดท้ายตรงนี้ค่ะคุณหมอว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์เกิดเรื่องราวต่อให้เป็นไม่ต้องเป็นดาราล่ะเป็นใครก็ตามการเก็บหลักฐานสำคัญมากแค่ไหนคะ
ค่ะ เป็นหน้าที่ นะคะของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วน ให้สมบูรณ์ให้ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้คำนี้มันคือเราพูดเช่นนี้แล้วทุกคนก็ตอบว่าครบถ้วนถ้าผ้าชิ้นนี้ DNA ออกมาเป็นน้องแตงโมเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นคำตอบว่าที่ผ่านมาคือครบหรือไม่ครบค่ะ
นะเอาอย่างนี้คุณหมอตอนนี้นะก็คือหนึ่งถ้าผ้านี้และเลือดนี้เป็นของน้องแตงโมจริง มันจะเป็นยังไงคะต่อไป
ค่ะ
มันจะเปลี่ยนแปลงคดียังไงได้บ้าง
ขอให้ DNA ออกมาก่อนค่ะ
แต่เอา
มีประเด็นเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่าพูดไปแล้วมันเดี๋ยวมันจะไม่เข้าใจจะตกใจกันไป รอ DNA ค่ะ เพราะว่าเราจะทำงานตามสเต็ปนะคะ
โห ค่ะ แต่ถ้า
แล้วก็ถึงได้ไม่กระโตกกระตากไงค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าไม่ใช่ก็คือจบ
จบค่ะ
อันนี้ก็คือตกไปปัดตกไปแต่ถ้าใช่ก็จะมีประเด็นต่อจากนี้อย่างแน่นอนว่าตกลงเลือดมาจากไหนถูกไหมฮะเพราะตอนนี้บาดแผลต้นขาก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน
ใช่ค่ะและใช่ค่ะ ยังมีอีกหลายอย่างที่มันเจอที่ผ้า ซึ่งอาจจะบอกเรื่องราวได้อีกแต่ว่าขอรอให้ DNA มันใช่ก่อนค่ะ ค่ะ คุณบุ๋มอดใจไว้หน่อยแล้วกันเนาะ
โอ้ย
อุตส่าห์ไม่ให้สัมภาษณ์แล้ว ทางรายการขอทราบความคืบหน้าแต่จริงๆวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ คือด้วยความที่เราเองก็ตามเรื่องนี้มานานหลายคนก็บอกอุ้ยฉันอิ่มกับเรื่องนี้ซะเหลือเกินไม่อยากจะรู้แล้วจะว่ายังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่อันนั้นเป็นเรื่องของคดีไงคะว่าเดี๋ยวก็คงรออัยการว่าจะว่ายังไงแต่ไอ้เรื่องที่เป็นหลักฐานที่มันจะมีอะไรเข้ามาเพื่อพิสูจน์ความจริงได้เราก็สนใจอยู่แล้วและอยากทราบความคืบหน้าโดยปกติถ้าไม่ใช่คดีของน้องแตงโมค่ะอาจารย์คะคือคุณหมอคะ
ค่ะ
คือในส่วนของการสืบเรื่องพวกนี้เนี่ยขั้นตอนดูยุ่งยากแบบนี้ไหมคะ
ไม่ยุ่งยากค่ะอย่าใช้คำว่าไม่ยุ่งยากเลย มันก็จะเหมือนม้วนเดียวจบไปในหน่วยงานเขาแล้วอะค่ะ แต่เผอิญเคสเนี้ย
อืม
มันไม่ง่ายอะสิ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผ้าชิ้นเนี้ย ก่อนที่จะเปิดเนี่ยได้ถามบังแจ็คแล้ว คือว่าบังแจ็ครับมาจากใคร
ค่ะ
นะคะก็คือรับมาจากเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เหรอ
ค่ะ ซึ่งขอให้ DNA มันตรงก่อนแล้วก็ค่อยไปสอบปากคำบังแจ็คแล้วกันนะคะค่ะ
อืม
เพราะนั้นเวลาสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันก็ มีข้อมูลที่น่าสนใจแล้วพอเปิดห่อมามันยิ่งน่าสนใจไปกว่านั้นอีกถูกไหมคะ
ค่ะค่ะ
นั่นแหละค่ะ
เออ
มันก็เลยกลายเป็นความยุ่งยากเพราะว่าเอ๊ะทำไม หลักฐานไปโผล่ตรงนู้นหลักฐานไปโผล่ตรงนี้ก็อย่างที่บอกค่ะว่า
ค่ะ
กระบวนการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยบางคือแม้จะบอกว่าสมบูรณ์นะคือในมุมของ คนทำงานด้านนี้เราก็จะมองเห็นจุดว่ามันต้องเป็นยังไง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าเวลามันมีธงอะค่ะ
อืม
มันก็จะมีความเขาเรียกกรอบมันจะจำกัด แต่ถ้าเรายังไม่กำหนดธง เราใช้คำว่าเรารวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วนทั้งหมดถ้าจำได้จะบอกว่าหมอจะไม่เคยบอกเลยว่าแผลใหญ่เกิดจากอะไร
อืม
จำได้ใช่ไหมคะจะบอกแค่แผลก้างปลามาโดยตลอดว่าแผลอันนั้นน่าจะเกิดจากใบพัดและบอกได้ว่าตกจากหัวเรือไม่ใช่ท้ายเรือ
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเผอิญผ้าเนี่ยมันเป็นคำตอบของแผลใหญ่ค่ะ
อ่า โอ้ ตำแหน่งที่เปื้อนเลือดนี่คือตรงไหมคะ
คุณบุ๋มก็คิดไว้ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยตอบ <laughs> ค่อยตอบหลังจาก DNA ออกค่ะ
อ่ะ
มันเป็นประเด็นแห่งการตรวจทั้งหมดค่ะ
แต่คือผ้านี่ดึงออกมานี่คือกลิ่นเกลิ่นทุกอย่างกลิ่นลงกลิ่นเลือดยังไม่อยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ เอ๊ะแต่ด้วยสภาพผ้าที่ มันอยู่ในน้ำการเปลี่ยนแปลงของ DNA หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของเลือดมันมีผลไหมคะคุณหมอคะ
โดยทฤษฎีอยู่ในน้ำมันมีผลแต่ว่าก็นึกภาพต่อเลยค่ะว่าผ้านี่มีเลือดอยู่เต็มเลยค่ะ
อืม อืม ถ้าผ้ามีเลือดอยู่เต็มหลักฐานมันก็ยังเยอะอยู่เนาะมันไม่ใช่แบบโดนจุกจิกจุกจิกอย่างนี้ใช่ไหมคะโอ้
ใช่ใช่ ใช่คุณพงษ์คิดมากไปเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นออกไป ต้องหลังใหม่ต้องหลังใหม่ค่ะพวกนี้มันเป็นหลัก
ได้ค่ะ